มาค่ะวันนี้มากินเส้นหมี่แห้งลูกชิ้นนะคะ เป็นซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำเยอะๆ แล้วก็จะเติมแบบว่าเผ็ดๆแซ่บๆนะคะ โอเค อันนี้ก็จะ ใส่นั่นก่อนกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวอันนี้ก็ซื้อเขามานะคะ ไม่ได้เจียวเองเพราะว่ามันเหม็นบ้าน โอเค กระเทียมเจียวเสร็จแล้ว จะใส่อันนี้นะคะ เป็น เหมือนเป็นพริกตำอ่ะ เราต้องเติมแซ่บๆนะคะ เพราะว่าวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆเพราะไม่ได้กินแซ่บๆมาหลายวันแล้ว วันนี้กินส้มตำด้วยมื้อกลางวัน น้ำส้ม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน แล้วก็ใส่ น้ำตาลอาจจะไม่ต้องใส่เพราะว่าซีอิ๊วดำมันหวานอยู่แล้ว อันนี้พริกนะคะพริกป่น โอ้ย แล้วก็ อันนี้จะเป็น เนี่ยค่ะ chili oil พริก ใส่เข้าไป ใส่นี่หน่อยก็ดีนะ อันนี้ถ้าใส่นี้แล้วมันจะอร่อย เขาเรียกอะไรตั้งฉ่ายป่ะเดี๋ยวจะดูซิว่ามันหวานหรือยัง เพราะว่าเราใส่ซอสซีอิ๊วดำไปเยอะมาก ก็เลยไม่อยากจะใส่น้ำตาลอีก กลัวมันจะหวานเกิน มาเลยจ้า เส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อ ซีอิ๊วดำคักๆ ไม่ได้ใส่แบบอย่างอื่นนะคะ คืออยากจะกินแบบไอ้นั่นน่ะ ร้านแบบร้านหน้าตลาดหน้าเซเว่นที่ขายแบบเซิงๆหน่อยอ่ะ ขายแบบเป็นรถเข็นน่ะ อยากจะกินอารมณ์นั้นก็เลยไม่ต้องใส่อย่างอื่น เพราะตอนแรกว่าจะใส่เครื่องอย่างอื่นอีก โอ้ไม่เอา เอาแบบนี้ดีกว่า รำลึกถึงตอนเด็กๆ ชอบกินมาก แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวก็ชอบ มาจ้า เส้นมันเยอะไปหน่อยเนาะสู เส้นเยอะไปหน่อยจริง อุ้ยหล่นแม่หกค่ะ เอามา โอ้ พริกอยู่ข้างล่างเต็มเลย อ้าว มากินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อน ว่ามันอะไรยังไง อันนี้ก็จะไม่มีผัก ไม่มีถั่วงอก ก็เลยใส่ผักกาดอันนี้แทนนะคะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ไวๆ หวานแล้วแต่ไม่เค็ม ไม่เค็มก็ต้องใส่อันนี้ไปอีก น้ำปลาพริกไปเลย หวานแต่ไม่เค็ม แล้วบวกกับอันนี้ด้วยอ่ะใส่น้ำปลาพริกป่นไปอีกอ่ะ หวานแต่ไม่เค็ม ดีนะไม่ใส่น้ำตาลอีก ถ้างั้นหวานแย่ กว่าจะได้กินนะสู เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ เครื่องมันอยู่ข้างล่างหมดแล้วจ้า เอามาค่ะ มากินเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อกัน เดี๋ยวต้องลองแบบ อุ้ยเส้นเยอะว่ะ เส้นเยอะแบบนี้กินไม่หมดแน่นอนตอนแรกไม่รู้ไงว่ามันจะเยอะ ได้แล้ว เผ็ดนะสู พริกเคลือบเลย เดี๋ยวก่อนใส่กากหมูหน่อย <laughs> หลายอย่างหลายขนาด ใส่กากหมูไปหน่อย มาจ้า ได้อารมณ์แบบบ้านนอกบ้านนอกอ่ะ มากินกันจ้า แซ่บๆไว้แม่หก แต่นี้ไปอีกหน่อยเส้นมันเยอะ กระเทียมเจียว มองเห็นอาหารปะเนี่ย มาเลย โอ้ยเส้น ไวๆ เส้นไวๆ ซีอิ๊วดำ อยู่ข้างล่าง <laughs> สูเคยกินไหม ตามไอ้เนี่ย ลูกชิ้น เมื่อก่อนเรา จะมันจะมีลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นเนื้อให้เลือกเนาะ เมื่อก่อนนี้เราไม่กินเนื้อนะเพราะว่าพี่สาวเราไม่กินเราก็ไม่กินด้วย เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนใจมากินเนื้อแล้ว เมื่อก่อนต้องเลือกลูกชิ้นหมู มาจ้า แคบหมูเค็มมาก พยายามเลือกเอา ที่มันมี น้ำซอส พริกเคลือบ แคบหมู เสื้อ แฟนถามว่า ใส่เสื้อตัวนี้แฟนถามว่า ไปจ็อกกิ้งมาเหรอ เปล่า แต่ออกกำลังกาย <laughs> ไม่ถึง5 นาที ตั้งใจจะออกกำลังกาย ไม่ถึง5 นาที กินดีกว่า มาขำ มาจ้า เฮ้ย เส้นเหนียว เดี๋ยวนี้กินเผ็ดไม่เก่งว่ะเมื่อก่อน เรื่องเผ็ดเนี่ย ที่หนึ่งเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอะ เมื่อก่อนทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวรสแบบใครกินด้วยไม่ได้อ่ะ ข้าวหมู เมื่อก่อน เพื่อนเราถาม เมื่อก่อนเพื่อนเราถามว่า ตกลงกินก๋วยเตี๋ยว หรือว่ากินพริกวะ <laughs> เมื่อก่อน เส้นโอ้โหอย่างเหนียว มาจ้า เผ็ด ดู พริก เดี๋ยวก่อนกินน้ำก่อน โอ้ย ไม่มีกระดาษด้วย มาจ้า โอ้ย เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆนะจ๊ะ เส้นหมี่โคตรพ่อโคตรแม่เหนียว เอาอย่างนี้ดีกว่าเหนียวเกินว่ะ ยุ่งนะ แซ่บ กล่องข้าวน้อยค่าแม่งเยอะเกิน เดี๋ยวขอแยกแยะนิดนึง กินหมดนี่ อืดตาย แซ่บ อามาจ้ามากินกันค่ะ แซ่บ นี่กากหมู กินกากหมูเข้ากัน โอ้ย เผ็ดจังสู เผ็ดมาก มีของแก้เผ็ดอยู่นะ เดี๋ยวกินอันนี้คำก่อน แล้วเดี๋ยวไปกินของอีกอย่างแก้เผ็ด ไม่ไหว เส้นไม่หมด เดี๋ยวไปเอาอีกอย่างมานะ แป๊บนึงนะคะ มาต่อค่ะ เอาแกงมากิน แกงกับไข่ต้ม มาจ้า เมื่อกี้นี่มันเผ็ดเกินไป อันนี้มันยังมีความหวานมา มีกะทิมาแบบ มาช่วยหน่อย เมื่อกี้เผ็ดแบบ แสบๆ มาเลยจ้า มากินกัน แกงกะหรี่ แกงมัสมั่นไม่รู้มั่ว คืออยากกินแกงกะหรี่ไง แต่ว่ามันมีพริกแกงมัสมั่น ก็เลยเอามาทำ มาเลยจ้า ลงพริกป่นไปหน่อย อันนี้จะเป็น ปีกไก่ น้อยกับน่องเล็กนะคะ อันนี้มัน ใครชอบกินบ้าง ข้นๆหวานๆเค็มๆคักๆมากินด้วยกันจ้า เติมพริกป่นไปอร่อย มันเหนียวหนึบมาก อุ้ย กินกะทิ เยอะขนาดนี้จะเป็นอะไรไหมเนี่ย อร่อยสูง น้องไก่น้อย มาค่ะ อร่อย เมื่อก่อนทำไม่ค่อยอร่อยเพราะว่าไม่กล้าที่จะใส่แบบหวานหวานหวานไปเลยแล้วก็เค็มๆคือต้องรสจัดอ่ะเมื่อก่อนใส่แบบหวานนิดนึงเค็มนิดนึงจืด เหมือนกับว่า ต้องกล้าใส่อ่ะ เพราะว่าแกงอันนี้มันต้องออกแนวหวานนะคะพวกมัสมั่นพวกแกงกะหรี่อ่ะ ต้องออกแนวหวาน ถ้าไม่หวานก็ไม่อร่อย มันอร่อยมาก มันเป็นแบบดีงามหนึบ หนึบอร่อย อันนี้ใช้มันฝรั่งลูกเล็ก ไม่ได้ใช้แบบลูกใหญ่ขนาดนี้นะลูกเล็กๆเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่บ้านม้าเขากินไอ้มันฝรั่ง เล็กๆแบบนี้ไงพอเอามาทำแกงอร่อยเหนียวหนึบดีจังเลย หวานชื่นใจมาจ้า ไม่ได้ใส่หอมหัวใหญ่ ตามมีตามเกิด กะทิล้วนๆเลย เข้มข้นมากๆ กะทิกระป๋องใหญ่หนึ่งกระป๋องเลยอะ มาจ้า นัว ละมุน วันนี้กินเยอะนะเนี่ย ดีงาม เพราะ อิ่ม กับข้าวทำมาไม่เคยกินหมดเลย เดี๋ยวนี้ กินได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เพราะว่า พอ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ กินได้ไม่เยอะแต่กินบ่อย มันกินไม่เยอะมาก ทำไมมันอ้วนเอาอ้วนเอา หรือเรากินของอ้วนไม่รู้อย่างเงี้ยกะทิล้วนๆ แต่มันอร่อยนะสูกะทิอ่ะหอม อิ่มแค่นี้นะ <laughs> อิ่มแค่นี้นะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าจะไปกินอะไรกันค่อยว่ากันใหม่ บายค่ะ